ใกล้แล้วใกล้แล้ว สิบนาฬิกากับสิบห้านาที
ตอนนี้ได้ยินเสียงรถ ตอนนี้ได้ยินเสียงรถใหญ่ครับ
<laughs>
ได้ยินเสียงรถใหญ่ครับ
ทรมานบันเทิงทัวร์ เขาแหลมปู่เจ้า โอ้เอาก่อนครับลุงจิ๋ว นำไปแล้วครับนำไปแล้ว
ไปแล้วครับ
เหลือแต่หนุ่มน้อยนะครับ ตามอยู่ข้างหลังสามคน ทรมานบันเทิงทัวร์เขาแหลมปู่เจ้า
น้อยวัยเกษียณ
สุดๆเลยวันนี้ อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พักขาแล้วครับ
เอาละครับ
พักขาหน่อยหนึ่งแล้ว
สุดๆใจล้วนๆใจล้วนๆหา
ใจล้วนๆ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> หา
ใจสั่งมา
ใจสั่งมานะ
เออ
หวานใจใจสั่งมา
เออหวานใจใจสั่งมา
เฮ้
นักสู้
ย ฮะ ฮะ สู้ๆลุงมะนาวสู้ๆเอากบสู้ๆสุดยอดสุดยอด
ยอดครับ
สุดยอดสุดยอดใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ความจริงแล้ว
เราไม่รีบครับเราไม่รีบ
ไม่เรื่อง <laughs>
ไม่ใช่สายแข่ง ไม่อากรสายแข่งไปคนเดียว
ไปคนเดียวนะ เอาละครับมาเรื่อยๆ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 โอ้ เอาก่อนกับลุงจิ๋วไปนู่นแล้ว